ดูด้วยละกัน ก็ขอโทษที่ อัดคลิปช้านะ อาจจะมา ทำคลิปช้ากว่าคนอื่นเขานิดนึงนะครับนะ วันนี้จะมาทำอะไรนะเหรอ วันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดต ที่เข้ามาใหม่นะ ว่ามันมีอะไรมาบ้างนะ Steamer Cameraman ก็เป็นตัว Exclusive นะ แล้วก็ Scientist Clockman Scientist Clockman เนี่ยก็น่าจะเหมือน Scientist TV Man นะ เหมือนกันแต่ว่าอาจจะ มี damage ไม่ใช่ กำแพงของมันอาจจะเลือดเยอะกว่าของ Scientist TV Man แล้วก็ Scientist Clockman ก็น่าจะเพิ่มเงินได้มั้งเท่าที่ผมรู้มานะ เป็นตัวฟาร์มเงินนั่นแหละ แล้วก็ Future ของ Future แล้วก็ Future Last Clockman ก็ เป็นตัวกล่องนะ Shadow TV Man ก็เป็นตัว summon เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ นี่นะ Shadow TV Man แล้วก็ ตัว part ใหม่ก็จะเป็น Scientist Clockman นะครับนะ ขอ spoil ไว้ก่อนว่ามันเป็นตัวทำเงินแหละ แล้วก็ เป็นตัวนี้คล้ายๆ Scientist TV Man นะ แต่เดี๋ยวผมถ้าผมได้เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงนะครับนะ ตอนนี้กำลัง เก็บยาวๆอยู่นะ ก็ ตอนนี้ผมก็ <laughs> ตัวมันอาจจะน้อยๆหน่อยนะครับนะ ผมขายนั่นเอง ก็ อย่ามาขอตัวเลยนะ ขอร้องแหละ เพราะว่าขายไปแล้ว เจ็บจี๊ดเลย เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะ hyper ขายไปหมดละ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ ส่วนอัปเดตมันก็มีประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดูตัวสุดท้ายก่อนนะ ก็คือสตรีมเมอร์ ก็ ผมจะไม่อธิบาย ความสามารถมาแล้วกัน เดี๋ยวมัน ไม่ spoil เดี๋ยวมารีวิวเองนะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า นะจ๊ะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ